สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับครูรจนานิยมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของคำสรรพนาม เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของเพื่อที่ไม่ต้องกล่าวคำนั้นซ้ำอีกเราจึงใช้คำสรรพนามแทนคำนามนะคะ คำสรรพนามมีทั้งหมด 6 ชนิด 1. บุรุษสรรพนาม 2. ปริจฉาสรรพนาม 3. วิภาคสรรพนาม 4. นิยมสรรพนาม 5. อนิยมสรรพนาม และ 6. ประพันธสรรพนาม เรามาดูรายละเอียดนะคะ ประเภทที่ 1นะคะ ของบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้ในการ พูดจาสื่อสารกันระหว่างผู้ส่งสารก็คือผู้พูดนะคะผู้รับสารก็คือผู้ฟัง และผู้ที่เรากล่าวถึง บุรุษสรรพนามมีอยู่3ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดที่1ก็คือสรรพนามบุรุษที่1สรรพนามบุรุษที่1ก็คือใช้แทนผู้ส่งสารหรือผู้พูดนะคะยกตัวอย่างเช่นฉัน ดิฉัน ผม กระผม ข้าพเจ้า เราหนูอาตมา ประเภทที่2ก็คือสรรพนามบุรุษที่2ใช้แทนผู้รับสาร ก็คือผู้ที่เราพูดด้วยคุยด้วยนะคะเช่นคุณ เธอแก ใต้เท้าพระคุณเจ้าโยมนะคะ ประเภทที่3ก็คือสรรพนามบุรุษที่3ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงเช่น ท่าน เขา มัน เธอแกนะคะมันนี่เราใช้ในกรณีที่เรากล่าวถึงเป็นพวกสัตว์นะคะ มาดูนะคะ สรรพนามประเภทที่2เรียกว่าปริจฉาสรรพนามเป็นสรรพนามที่เป็นคำถาม เราใช้แทนนามเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ ได้แก่คำว่าใคร อะไรที่ไหนเมื่อใดนะคะเรามาดูตัวอย่าง คำปริจฉาสรรพนามนะคะ ใครหยิบหนังสือบนโต๊ะไป ใครคือคำ ปริจฉาสรรพนาม เป็น เป็นสรรพนามคำถามที่ต้องการคำตอบเราต้องตอบนะคะว่าใครเป็นคนหยิบหนังสือบนโต๊ะไป นะต้องตอบชื่อของบุคคลนะคะอะไรวางอยู่บนเก้าอี้ อันนี้ก็ต้องการคำตอบนะคะเรียกว่าปริชฌาสรรพนาม อะไรเป็นสิ่งของประเภทไหนที่วางอยู่บนเก้าอี้ ใครเอาต้นกล้วยมาโยนทิ้งอันนี้ก็ต้องการคำตอบตอบเป็นชื่อบุคคลนะคะ ผู้ใดเป็นคนรับโทรศัพท์อันนี้ก็ต้องการคำตอบนะคะเป็นชื่อของบุคคลเช่นกันค่ะ ประเภทที่3ก็คือวิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้แทนนาม แล้วก็แยกนามออกเป็นส่วนๆนะคะ เช่นคำว่าบ้างต่างกัน เรามาดูตัวอย่างนะคะ วิภาคสรรพนามเช่นนักศึกษาต่างแสดงความคิดเห็น นักกีฬาตัวน้อยบ้างก็วิ่งบ้างก็กระโดดด้วยความสนุกสนาน ชาวนาต่างช่วยกันทำงาน อันนี้คือวิภาคสรรพนามนะคะ สรรพนามประเภทที่4คือนิยมสรรพนาม นิยมสรรพนามก็คือสรรพนามชี้ช้ำเป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงที่อยู่ ระยะใกล้หรือไกลเพื่อระบุให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นคำว่านี่นั่นโน่นโน้นนะคะนี่ก็จะอยู่ใกล้ใกล้ที่สุดนะคะนั่นก็ห่างไปอีกนิดโน่นก็จะไกลห่างจากนั่นไปนิดนึงแต่ถ้าโน่นก็คือไกลมากไกลไกลสุดเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี่เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์ในปีนี้นี่แสดงว่าหนังสืออยู่ใกล้ๆนะคะ บอกระยะใกล้ๆนั่นรถจักรยานของเธอนะคะ นั่นก็คือคันนั้นนะคะ ชี้เฉพาะไปว่าคันนั้นจักรยานคันนั้น ประเภทที่5ก็คืออนิยมสรรพนาม อะแปลว่าไม่นะคะก็คือสรรพนามบอกความไม่เจาะจงก็ตรงข้ามกับนิยมสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงโดยที่ไม่ต้องการคำตอบไม่ชี้เฉพาะเจาะจงได้แก่คำว่าใคร อะไรที่ไหน ผู้ใดสิ่งใด ใครใคร อะไรอะไร และก็ใดๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะประโยคที่เป็นอนิยมสรรพนามเช่น ใครๆก็พูดเช่นนั้นก็คือ ใครก็ได้นะคะ ใครๆก็พูดเช่นนั้นไม่ระบุว่าเป็นใคร ใครก็ได้ชงกาแฟให้หน่อยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใครก็ได้ไม่ระบุชื่อไม่ระบุว่าคนโน้นคนนี้นะคะ ช่วยชงกาแฟให้หน่อย เพราะไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใครเลย นะคะไม่ได้ระบุเจาะจงนะคะ ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครนะคะ คือพูดทั่วๆไป ประเภทสุดท้ายประพันธสรรพนามคือสรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะใช้แทนนามหรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ต้องการจะกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะใช้เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันได้แก่คำว่าผู้ที่ซึ่งอันนะคะ เรามาดูตัวอย่างประพันธสรรพนาม ดอกไม้ที่ปลูกอยู่ริมรั้วสวยงามมาก บ้านที่ทาสีขาวเป็นบ้านของเธอ ที่แทนบ้านเชื่อมประโยคที่หนึ่งก็คือบ้านสีขาว กับประโยคที่สองคือบ้านของเธอ นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคำสรรพนามทีนี้ครูจะมาทบทวนความรู้นะคะให้นักเรียนบอกชนิดของคำสรรพนามที่ครูพิมพ์ด้วยตัวหนานะคะเรามาช่วยกันนะคะ เรามาดูนะคะข้อที่หนึ่ง นะข้อที่หนึ่งเขาถามว่าใครจะไปกับฉันบ้างนะคะ เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบไหมคะ ถ้าต้องการคำตอบก็จะเป็น ปริจฉานะคะ ปริจฉาสรรพนามนะคะ คือคำ สรรพนามถามนะคะ ที่ต้องการคำตอบต่อไปข้อที่สองลูกจะซื้ออะไรก็ตามใจ ซื้ออะไรก็ได้นะคะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะถ้าไม่เฉพาะเจาะจงก็จะเป็น นิยม อนิยมสรรพนามนะคะไม่เฉพาะเจาะจง เป็นสรรพนามประเภท นิยมสรรพนาม ข้อที่3วางอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ ข้อ3คำว่านั้นนะคะคำว่านั้นนี่นั่นโน่นนะคะก็จะเป็นชี้เฉพาะนะคะเป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะก็คือ นิยมสรรพนามนะคะ นิยมสรรพนาม ข้อที่4ใครๆเขาก็ต้องการความรักกันทั้งนั้นแหละ ใครๆ ต้องการคำตอบไหมคะ ไม่ต้องการคำตอบนะคะใครๆใครก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะ ไม่ต้องการคำตอบนะคะ ก็จะเป็น ไม่ต้องการคำตอบไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะก็จะเป็นอนิยมสรรพนามนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะวันนี้ฉันคงไปกับเธอไม่ได้นะคะฉันคงนะคะ ฉันคงก็เป็นบุรุษสรรพนามนะคะฉันสรรพนาม ฉันก็คือแทนผู้พูดนะคะเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่1เธอก็คือคนที่เราพูดด้วย คุยด้วยนะคะ ก็จะเป็นบุรุษที่2เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะเป็น บุรุษสรรพนามนะคะ เป็นประเภทบุรุษสรรพนาม คือสรรพนามแทนบุคคลนะคะบุรุษสรรพนาม ข้อที่6ทุกคนต่างทำงานหนักนะคะ คำว่าต่างคำว่าบ้างคำว่ากันนะคะ ก็คือคำสรรพนามที่แยกฝ่ายนะคะก็จะเป็น ประเภทวิภาคสรรพนามนะคะ วิภาคสรรพนาม นี่กล้วยอะไรนะนี่นั่นโน่นนะคะก็คือสรรพนามชี้เฉพาะนะคะ ก็จะเป็น นิยมสรรพนามนะคะ นิยมสรรพนาม คุณยายท่านชรามากแล้ว ท่านนะคะ ท่านก็คือ เป็นบุรุษสรรพนามนะคะนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่3นะคะท่านก็คือคุณยายนะคะคนที่เรากล่าวถึง ถือได้ว่าเป็นสรรพนามเป็นบุรุษสรรพนาม สรรพนามแทนบุคคลนะคะ ต่อไปอันไหนเป็นของเธอนะคะข้อ 9 อันไหนเป็นของเธอ อันไหนนี่ไม่ระบุไม่เฉพาะไม่ชี้เฉพาะไม่เจาะจงนะคะก็จะเป็น อนิยมสรรพนาม ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เด็กนักเรียนบ้างก็เดินบ้างก็กินนะคะ บ้างต่างกันก็จะเป็น สรรพนามแยกฝ่ายนะคะหรือที่เรียกว่าวิภาคสรรพนาม เสร็จเรียบร้อยนะคะ10 ข้อถ้าเรียนตอบได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับคำสรรพนามนะคะ เรียนจบแล้วเกี่ยวกับเรื่องคำสรรพนามให้นักเรียนทำแบบทดสอบออนไลน์ในกลุ่มป.6 ออนไลน์และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ